สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน การ ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ C51 ครับ และการติดตั้ง พิมพ์คำว่า C51 ครับ Enter เข้าไป เสร็จแล้วก็ คลิกตรง C51 นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด เอาซอฟต์แวร์ตัวไหนครับ เอา C51 นะครับ เพราะเราจะทำการ เขียนในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เบอร์ AT89 C51 AT89S 51 AT89S 52 AT89C 52 AT89C 53 นะครับ source code มันใช้ด้วยกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ และยังสามารถเขียนได้อีกหลายเบอร์ครับ ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปครับ นามสกุลครับ อีเมลครับ Company ครับ บริษัท ใส่ไป address ที่อยู่ครับ เมือง ไหนครับเอาเมืองครับ จังหวัดก็ ไม่มีนะครับ เราก็เลือกไปอันหนึ่งก็แล้วกัน zip code ครับ แล้วก็เมือง ถ้าไม่มี อีเมลก็ใช้อีเมลผมไปเลยก็ได้นะครับ เลือกประเทศ ก็เลือกประเทศไทยครับ แล้ว phone ก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็ใส่ไปเลขอะไรก็ได้ครับ Send me email when there is a new update ครับ หมายความว่าส่งเมื่อมี ตัวใหม่มาก็ให้ส่ง หรือ ส่งเข้ามาในอีเมลนะครับวิเบอร์อะไรที่จะเขียนนะครับ ก็เขียน A AT 8 9 S 53อะไรก็ได้นะครับ เขียนไปสักตัวหนึ่ง Do you have any question ไม่มีคำถามครับ อันนี้เราก็ submit ครับ หลังจาก submit ก็เขาก็จะมาให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ อันนี้ C51 รุ่น V952 คลิกดาวน์โหลดครับ แสดงการดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วในนี้ก็จะมีให้ดูนะครับ ฮาร์ดแวร์ต้องการอะไรบ้างแล้วก็คลิกเข้าไปดูเลยนะครับ เขียนมาว่าฮาร์ดแวร์ต้องการอะไรบ้างครับตรงนี้ คลิกเข้าไปดู ฮาร์ดแวร์ก็ต้องเป็น Windows XP SP2 Windows Vista Windows 7 แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์จะต้องมีที่ว่างนะครับ มีที่ให้ ว่างให้สำหรับติดตั้งโปรแกรมนะครับ200 เมกะไบต์นะครับ สำหรับ C51 นะครับของเราจะดูเฉพาะ C51 เท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องดูนะครับไม่เกี่ยวกับเรา ไอ้1 กิกะไบต์ of RAM นะครับต้องมีแรม1กิกนะแต่แนะนำว่าควรจะมีสัก2กิกนะครับ อันนี้ก็เข้ามาอ่านได้เองเลยนะครับอันนี้ข้อจำกัดของรุ่นทดลองนะครับ ข้อจำกัดของรุ่นทดลองก็คือ ได้ 2K นะครับ เขียนข้อมูลได้แค่ 2K นะครับ แล้วก็ไอ การ debugger การ จำลองโปรแกรมที่เราเขียนว่าถูกต้องตามที่เราต้องการหรือเปล่านะก็ให้แค่ 2K นะครับ 2K ไบต์นะครับแล้วข้อมูลที่จะเขียนก็แค่ 2K ไบต์นะครับ ส่วนใครที่อยากได้รุ่นเต็มนะครับก็ต้องไปซื้อนะครับซื้อในเว็บไซต์ก็ได้หรือจะซื้อจากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยก็ได้นะครับ ดูไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปเอาไฟล์ดาวน์โหลดมาครับ C user user sc download อยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ทำการดับเบิลคลิกครับ คลิก yes คลิก next คลิก I agree คลิก next คลิก next ครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อไปครับ นามสกุลครับ company ครับ อีเมลครับ ใครไม่มีก็เอาอีเมลผมไปใช้ก็ได้นะครับ คลิก next ครับ เสร็จแล้วก็คลิก finish ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาทำการติดตั้งโปรแกรมเลยนะครับ ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็มาคลิกครับมันอยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พร้อมที่จะเขียนได้แล้วนะครับ File New อันนี้เราก็พร้อมที่จะเขียนได้แล้วนะครับ พิมพ์ข้อสิ่งที่เราต้องการเขียนลงไปนะครับ ว่าจะให้ทำงานอะไร ปิดก่อนนะ Save Change ไหม ไม่ save ครับ ในกรณีที่ถ้าไม่มีตรงนี้ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในตรง Start นี่นะครับ All Program มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาคลิกเอาตรงนี้ก็ได้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็ออกมานะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ File New สำหรับบทนี้พอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันบทหน้าครับ สวัสดีครับ